สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีตอนสวยๆจักหน่อยจ้า มามามามื้อนี้พี่น้องแม่ตูนบ่ได้ไปทำงานมื้อนี้พัก เพราะว่าพ่อสุกไปทำคนเดียวกับเพื่อน อันงานผู้หญิงน่ะหมดแล้วยังแต่งานผู้ชายจ้ะสิพาพี่น้องมาตัดต้นไม้กิ่งออกจักหน่อยแล้วก็รดน้ำอย่าให้พงมันยอดมันป่งยอดมะตูมแขกเด้อจ้า มาพี่น้องบ่ได้ทำงานอยู่ป่าก็พามาทำงานอยู่บ้านตัดยอดมะตูมแขกออกสักหน่อย เดี๋ยวมันก็ปงยอดใหม่จ้ะพี่น้องจ้าหนาวได้มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยขนาดแปดเก้าโมงแล้วนี่ยังหนาวอยู่ตูนมาอยากซ้อมหลายวันแล้วแต่มันบ่ว่างจ้ะพี่น้องจ๋าอืมมื้อใดก็สิซ้อมมื้อใดก็สิซ้อมบ่ได้พักจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยว่าหยุดแต่มาตัดกิ่งต้นตูมแขก แล้วจะให้มันออกยอดใหม่รดน้ำแล้วมันก็ออกยอดใหม่จ้ะพี่น้องเอาไว้รับต้อนพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่เพิ่นไว้กินไผอยากก็กินมาแล้วก็ไผได้กินเบิดซุคนอืมเดี๋ยวจะพาไปตัดต้นดอกไม้อยู่เบื้องนั้นอีกต้นเบื้องนั้นก็ยาวยาวเลยต้นดอกไม้ก็เตื้อยลงหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็แม่ตูนกะพักผ่อนก็บ่ได้อยู่พักเนาะพี่น้องพาพี่น้องเข้าบ้านตัดทันตัดดีอยู่บ่เศร้าจักมื้อนั่นน่ะก็พาไปป่าเข้าร่มมันยังมืดจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อเห็นบ้างบ่เห็นบ้างก็ได้ยินแต่เสียงแม่ตูนก็ได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปตัดต้นนั่นอีกสอนต้นก็ดาวพร้อมสอนทุกต้นมื้อนี้ค่ะเพราะว่ามื้อนี้อยู่บ้านจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้มาตัดกิ่งกระเดาให้มันแตกออกคือกันเวลาเรารดน้ำมันก็จะแตกออกหลายพี่จ้าพี่น้องออกดอกไปแล้วหลายแล้วต้นต้นนี้มันสูงเลยบ่ถึงมันนะแดดก็แดดเหลื่อมตาก็เหลื่อมตาพี่น้องจ๋า อืม อืม ตัดกิ่งแก่มันออกไปแล้วมันก็โป่งใหม่เนาะพี่น้อง ถ้าเราบ่ตัดมันเวลาเราเอากินนั่นยาก กล้องสั้นกล้องหยังก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแม่ตูนก็ทำ ผู้เดียวอยู่ในนี่ เฮ็ดเองลองทำไปด้วย ทำเองด้วย เนาะพี่น้องเนาะ งามันขึ้นสูงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ตัดหลายมือแล้วสะเดาก็บ่บ้างจักมือพี่น้องเอ้ย อืม มีพาพี่น้องมาส้ม บ้าน <laughs> ต้นไม้เต็มยวดยวดอยู่ เดี๋ยวพาไปตัดต้นนั่นอีกให้มันแล้วมื้อนี้แล้วจะฮุบขยะถิ่ม นี่พี่น้องจ๋า อันนี้พี่น้องว่าต้นอีหยังแม่ตูนแต่ว่า บ่ฮู้ชื่อเพิ่นฮ้องแต่ต้นดอกไม้กำลังปลงยอดงามจ้ะพี่น้อง ใบเก่ามันร่วงหมดแล้วจ้ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ปลงมาใหม่นั่นงามงามนี่จ้ะ มื้อนี้ได้อยู่บ้านแล้วพาพี่น้องเดินส้ม จักหน่อย พาพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกล อืม แต่ว่าทั้งผู้เก่าผู้ใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้ก็ออกลูกอีกแล้วสองลูกหรือดอกอะไรก็ไม่รู้แม่ตูนก็เห็นแต่แบบนี้จ้ะแต่แต่ก่อนก็เห็นแต่ใบมันจ้ะพี่น้องจ๋า พาพี่น้องเดินส้มสวนบ้านจักหน่อยก่อนเด้อมื้อนี้อยู่บ้านก็สิได้เฮ็ดงาน ตัดกิ่งดอกไม้ดอกหยางลงไว้จ้ะพี่น้อง อยากตัดหลายมือแล้ว แต่ว่ามันก็ บ่ได้ตัดจักมือ มีแต่ไปงานตลอด อันนี้เดี๋ยวสิตัดซ่อมต้นเหลืองๆนี่ลงก่อนว่า กิ่งมันลากขี้ดินเกินจ้ะพี่น้องจ๋าสิได้ตัดลงจักหน่อย สอมันมันแตกขึ้นมาใหม่ให้มัน อันได้กิ่งใหม่ขึ้นมามันจะได้ดอกสวยๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ว่างจักมือพี่น้องเอ้ยมือใดก็ดี ไปแต่ทำงานก็เลยบ่ว่าง อยากทำมือใดก็บ่ได้ทำ วันนี้ว่างก็เลยว่าเออแวะแวะมาสักหน่อย พี่น้องทุกท่านก็อาจจะเมื่อยไปทำงานอยู่ป่าแล้วแม่ตุนก็มาบ้านก็บ่ได้อยู่พามาตัดต้นไม้ต้นตอกอีก หนาวแห้งพี่น้องจ้า เลยใส่หมวกปิดหัวปิดหาง อืม เดี๋ยวกระโปรงไม้มันก็งามอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต้นอันนี้มันแห้งโปรงง่าย บ่ยาก หายเงียบบ่ได้ยินเสียงตัดอยู่ทางล่างเด้อจ้า บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ยินเสียงก็เดินส้มน้ำกันก็ดีใจแล้วเนาะ <laughs> สุดกะ วันนี้ได้อยู่บ้านก็เลยแบ่งเวลามาทำเวียกทำงานในบ้านจักหน่อย เป็นจั่งใดพี่น้องทุกท่านอย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อบอกแล้วก็บอกอีกเป็นห่วงเด้อจ้า ลมหนาวอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ละมื้อน่ะเปลี่ยนอยู่บ่ขาดแต่พอมันมืดสองสามมื้อหลังน่ะพี่น้องมืดครึมๆหมอกหมอกนั่น ไอ้ตุนจะว่าหมอกอีหยัง หมอกฝนบ่หรือหมอกแดดหรือหมอกหนาวซั่นบ่จักก็หมอกหนาว เมื่อวานนี่ลมพัด ผาเฮือนเบื้องนั้นหลังหิมคลองนั่นเปิดขึ้น เสื้อพัดอิหยังหมูตัวออกหมดเลยบ่นอนอยู่ อู้มาละแปลงใหม่ หลายต้นหลายทุกอย่าง โอ้ยแม่ตูนนี่ก็พามาทำงานนานแท้เนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้สิได้อำลาพาจากกันก็เด้อทำงานตอนเช้านี่ก็ดี จะพาพี่น้องมาทำงานตอนเช้าทำความสะอาดในบ้านแต่บ่มีหยังหลายดอก พาพี่น้องเดินส้มจักหน่อย เออตัดกิ่งไม้ ออกให้มันโป่งใหม่จ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปรอเบิ่งคลิปหน้าจะมีหยังก็ไปเบิ่งนำกันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแม่ตุ่นก็บ่มีหยัง ขอฝากสวัสดีทุกท่าน ที่ยังคอยรับชมแม่ตุ่นอยู่นะจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย